หอมเลยหอมเลย
แค่แบบแค่จิ้มอ่ะมันอยู่แค่ปลายนิ้ว
หอม หอมไม่มีเอาผักชีแทนได้ปะ
หอมไม่มีเอาผักชีแทนได้ไหมคะ
น่าแน่ยังไง เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์นานๆนะครับวันนี้เดี๋ยวน้องๆถ่ายยูทูบ
ใช่วันนี้มี
หอมไม่ได้เดี๋ยวโดนโดนปิดกั้น
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันโดนปิดกั้นแล้วเดี๋ยวมาขาย ปิดกั้นแล้วเดี๋ยวมาขายของ
น้องนิ้นซื้อสร้อยวิเวียนจากไหนจ้าขอพิกัดหน่อย
เอา
อ่าฝากเพื่อนซื้อค่ะ
อ๋ออันนี้คือวิเวียนเวสต์วูด
วิเวียนค่ะ แต่เขาก็แบนเหมือนกันนั่นแหละ
เราไม่เอาไม่เอาสร้อย
ไม่ชอบใส่
โกรันปอน
สร้อยทองสร้อยทองสร้อยทอง ใหญ่ใหญ่
ป้อนอีกก็กด F อีกค่ะ
อาถ้ากด F มาเมื่อไหร่พอดเมื่อนั้น
กันเยอะ
จัดพอดีน่ามาแล้ว
ๆออเดอร์ขึ้นไหมคะ
กินจนอ้วกแน่เลย ซื้อหนึ่งอันกินหนึ่ง ท้องจะแตกแล้ว
อะไรนะ
ท้องจะแตกแล้ว ด้วย โอ้ยสิบหกอีกตั้งสิบสี่ออเดอร์แน่
โอ้สิบหกออเดอร์แล้ว
น้องมิ้นใช่แฟนเสี่ยคิวเทเปล่ามีคนถาม
เออไม่ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องคะสี่คิวเท
เสียคิวเอเลยเหรอ
เสี่ยคิวเท
เขาเป็นเสียเลยเหรอ
เคยคุยกันก่อนนอนไหม
ใครคะ
เราคิวเทอ่ะ
ไม่เคย <laughs> ไม่
เคยป่ะคุยกันก่อนนอน
ไม่เคยค่ะ
ทำไมคะ เย
อุ้ย้
ชิชชูเปียกซื้อต้องซื้อสองนะคะอย่างทาโร่เงี้ยไว้บนบ้านอันนึงไว้ข้างล่างบ้านอันนึง
ใครออกบ้างมาน้อยที่ที่ชูเปียกใครออกบ้างมา โอเค ขอบคุณนะจ๊ะ
ซื้อเหอะอันนั้นดีจริง
เห็นไหมเขาบอกว่าน่ารักอ่ะดูไม่เบื่อเห็นไหมล่ะถ้าสวยอ่ะเบื่อน่ารักไม่เบื่อน่ารักดีกว่า
ใช่หอมด้วย
น่ารักดีกว่า โกรันเป็นลูกโกบอยหรือ
อ่ะ ตอบเลยสิคะ
ฮะ เขาจะไม่เจอพ่อเขาเลยตั้งแต่เขามาฝึกงานอ่ะ สองเดือนแล้ว ยังไม่เจอพ่อเขาเลยอ่ะ
Daddy Daddy
Daddy ค่ะ Daddy
เดี๋ยวอีกนี่นะอีกสิบอีกห้านาทีนะ
Where I
เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
เย้ยี่สิบออเดอร์แล้ว อีกห้านาทีนะครับอีกอีกห้านาทีเดี๋ยวไปนะครับ
วิ่งไวนะเนี่ย
กดหน่อยนะครับ
F เลยค่ะตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้วต้องกดกิ๊ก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 แล้วก็
เออน่าจะมีกระดิ่งนะ
F เข้าไปเลยค่ะ
กินอะไรกินอะไร ออเดอร์มาแล้วไปดิ อะไร กุ้ง
กูอัดปวดปวดค่ะ กดอะไรคุณคุณมึงเขียนชุดคุย
โอ้ย อุ้ยเจ็บเป็นไรโดนปูอัด ร้านเป็นไรอ่ะ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
เฮ้ยเจ็บเป็นไร
โดนปูอัด
อ่ะไปแดกเลย <laughs> ชอบให้น้องมาเล่นมุกอะไรเงี้ยเฮียตัวเองก็มุกก็ไม่ได้มีนะแต่ชอบจังเลยให้คนอื่นเล่นมุกพี่อะ ชอบมาก
อีกสิบออเดอร์เร็วเร็ว
น้องๆบริษัทน้องๆบริษัทผมนะครับเล่นมุกด้วยหมดโอ้ยพันหกร้อยคนแล้ว
อีกสิบออเดอร์
ชายเลียง
เชียงราย
ชายเลียงดีใจแบบ เชียงรายปุ๊บดีใจคิดลั่นเลยอ่ะ อีแต่ละดุ
อุตรดิตถ์
นี่ยังไง
อันนี้ซ้ำแล้ว โอ้ยเดี๋ยวซ้ำด้วยซ้ำด้วย
หมอนห้องแซ่
แม่ แม่ วินเนอร์ค่ะ
อุ้ยพันเจ็ดร้อยคน เขาบอกว่าหนินนิ้นน่ารักมากเรียบร้อยสุดๆไม่เรียบร้อยอ่ะเมื่อกี้ผมรู้แล้วพูดหยาบกว่าโกรันเยอะ รันเรียบร้อยกว่า
ไม่มันเป็น energy ไง
แต่ชอบนะผมพูดหยาบอ่ะชอบเลยปกติพูดหยาบปะรันปะ พูดหยาบปะ
มันก็คุยก็
แล้วรันพูดหยาบปะไม่เคยเห็นเลย
ไม่มันมันไม่ได้แบบหยาบทุกคำเนอะ
แต่เมื่อกี้หยาบเลย แต่ไม่เคยเห็นรันพูดหยาบเลยอะ รันพูดหยาบปะปกติ
ก็พูดกับเพื่อนบางบ้าง
แทบไม่เคยเห็นรันพูดหยาบเลย นิ้นก็ไม่เคยแต่เมื่อกี้เต็มเต็มเลยอะเดี๋ยวรอดูเทป เต็มเต็มเลยอะ โอ้ยพันแปดร้อยคนแล้ว พันแปดร้อยคนแล้ว
พี่ไอขายกี่ออเดอร์แล้วคะ อุ้ยอีกเก้าออเด
โอ้ย
อุ้ย
อร์อีกแค่เก้า
อีกเก้าออเดอร์
เก้าเท่านั้น
อีกเก้าออเดอร์ครับกดเลยนะครับเอาย้ำอีกทีนึงนะครับนี่ ไวต้าเอสนะครับ นะครับเป็นวิตามินนะครับกันแดดนะครับอันนี้นะครับถูกที่สุดนะครับในไลฟ์ของเรานะครับในไลฟ์ของเรานะครับถูกที่สุดแล้วนะครับ สองพันหอมหัวไม่ได้ดิเขาบอกว่าหอมหัวเดี๋ยวปิดกั้นใช่ไหม ไม่ปิดกั้นอ่ะหอมแล้ว
นี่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 คอลลาแอคคอลลาแอคอันนี้ช่วยเรื่องสิว
นี่
อันนี้วิตามินไวต้าเอสนะคะ ซื้อเลย มันต้องกินควบคู่กันนะทุกคน มันถึงจะดี อันนี้ช่วยแบบป้องกันแสงแดดผิวอะไรอย่างเงี้ย ช่วยดูแลเรื่องผิว อันนี้ก็มีคอลลาเจนบำรุงข้างใน
ไม่เอา
ช่วยเรื่องสิว กินได้ทั้งแบบว่าช่วยทั้งตัวเลย
อ่า เดี๋ยวพาเด็กๆไปทะเลเดี๋ยวนะไปถ่าย
ใช่ใช่ใช่อุ้ย
พาพาไปทะเลดีกว่า
พาไปจริง
พาไปจริงพาไปทะเลไปจริง
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องไอซ์ติดต่อ
เมื่อไหร่คะ
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ
ก็ดูวันติดต่อกัน ไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ใจมันอ่อนแอ
ไม่ต้องเต้นเต้นท่านี้ที่
ไม่ร้องกันไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ใจมันอ่อนแอเธอโอเคไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ทำเพลงไม่ทำเพลงหน่อยนะ นี่กำลังทำเพลงไหมล่ะ
ทำ
ต้องเอามาอีกคนนึงไหมสามคนเลย เอามาอีกคนหนึ่งเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปอะ สามคนอะหามาอีกคนหนึ่งสิ
ถูวิว
มีปะ น่ารักปะ
อยากได้แบบไหนอะ
เออได้ทุกแบบอะตอนเนี้ย
เราทูเราทู เรา
ลาวทูหน่อยลาวทูหน่อย นะครับนี่เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับแบบออร์แกนิกนะครับอ๋อมีคนบอกไป
ออร์แกนิกเย้
ไปภูเก็ตเดี๋ยวให้พี่อู้ดูแลพี่อู้ดูแลอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวรอดูคลิปสาวๆนะครับนี่ถ่ายช่องน้องเขานะครับ
ยังไม่ได้ดู
นะโมนะ